ท่านประธานที่เคารพกระผมนายชนน้านสีแก้วสมาชิกสภาผู้แทนรัษฎรจังหวัดน่านพักเพื่อไทยในฐานะสมาชิกรัฐสภากลับขอบคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงครับที่ให้ผมได้มีส่วนร่วมในการที่จะอภิปรายแสดงความคิดเห็นตามที่คณะมนตรีร้องขอได้เสนอยติตามรัฐธรรมนูญม,มาตรา165เข้ามา สามยติชัดเจนครับท่านฐานครับรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีเห็นว่ามีปัญหาสําคัญในการบริหารราชการแผ่นดินจึงสมควรที่จะฟังความคิดเห็นจากสมาชิกรัฐสภาไม่ว่าจะเป็นสสหรือสวในวันนี้และที่สําคัญครขอฟังความเห็นในภาวะไม่ใช่ปกติด้วยก็คือไม่ไม่ใช่สมัยประชุมปกติก็ขอเปิดวิสามัน และการเปิดวิสามันก็ชัดเจนครับรัมนุมาตรา122วรรคสามที่ท่านใช้เนี่ยเขียนไว้ชัดเจนครับมีความจำเป็นเพื่อประโยชน์สำคัญของรัฐองค์พระมหากษัตริย์ก็ทรงเรียกสมัยประชุมวิสามันได้นั่นก็หมายถึงมอบอำนาจให้คณะตรีเป็นผู้ตราพระราชกิจดีกาตามที่อ้างมาท่นระธานครับ การเสนอ,อยติเข้ามาครั้งนี้เนี่ยผมเองต้องกราบขอพระคุณท่านประธานมีอย่างสูงครับในฐานะประมุขรัฐสภาผมเห็นด้วยอย่างยิ่งที่สมาชิกหลายท่านได้กล่าวในสภาแห่งนี้ว่าท่านเป็นประมุขรัฐสภาที่พวกเรามีความภาคภูมิใจท่านเป็นผู้มีบารมีทางการเมืองที่สูงสามารถที่จะเสนอแนะไปยังฝ่ายบริหารว่าเวทีรัฐสภาน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด จากผลการประชุมสี่ฝ่ายที่ท่านเป็นประธานอยู่แล้วนำเสนอไปที่คอรอมอเพื่อขอให้เปิดวิสามันก็ขอบคุณทางฝ่ายคณะนมนตรีท,าท่านนายรกนมนตรีด้วยนะครับที่เห็นความสําคัญของสภาแต่จะเห็นความสาคัญจริงหรือไม่นี่เดี๋ยวผมจะมีรายละเอียดลงไปท่านารนครับท่านานครับ,าารบผมเองได้รับมอบหมายจากทางผู้นาําฝ่ายค้านแล้วก็พักเพื่อไทยนะครับได้ขึ้นมาอภิปรายเพื่อจะฟังประเด็น ของื่อนสมาชิกไม่ว่าจะเป็นจากสวสวส,วส,วสวทุกฝ่ายครับที่ได้เสนอประเด็นมาวันนี้แล้วนำมากลับเรียนท่านประธานในมุมมองของตัวกับผมและทางพรรคเพื่อไทยประการแรกสุดท่านประธานครับสมาชิกโดยเฉพาะท่านผู้นำฝ่ายค้านและสมาชิกรักร่วมฝ่ายค้านได้มีมุมมองต่อยติที่เสนอเข้ามา ตอนแรกเร,เราดีใจนะครับท่านผานครับว่าเวทีรัฐสภาจะเป็นวิธีแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนหาทางออกให้กับพี่น้องประชาชนหลายท่านกล่าวณที่นี้เลยนะครับว่าเห็นยติแล้วเป็นที่น่าเสียดายและน่าเสียใจรายละเอียดท่านสมาชิกอภิปรายไปแล้วก็เป็นสิทธิ์ของท่านนายกน้ำดีัฐานตรีที่เกี่ยวข้องนะครับที่จะมาตอบผมก็ฟังท่านรองนายกนตรีที่เกี่ยวข้องได้ตอบไปแล้ว ถึงแนวการเขียนยติวิธีการเขียนยติและก็ปัญหาสำคัญของแผ่นดินโดยรวมแล้วเนี่ยวัตถุประสงค์ของรัฐมนตรา165เพื่อาหาทางออกให้กับประเทศนะครับต้องยืนยันจุดนี้ก่อนเราไม่ได้หาทางออกให้กับใครคณะใดบุคคลใดโดยเฉพาะคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีหาทางออกให้กับประเทศทุกฝ่ายนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าใช้ยตินี้มาเสมือนเป็นการขอความชอบธรรมที่ท่านจะอยู่ในอำนาจต่อกล่าวหาบุคคลอื่นฝ่ายอื่นว่าเป็นผู้กระทําผิดโดยไม่มองมาที่ตนเองโดยข้อที่จริงครับการบอกว่ามีปัญหาสำคัญในการบริหารราชการแผ่นดินนั้นเนี่ยต้องมองตัวเองครับว่าตัวเองทำไปแล้วมันมีปัญหาอะไร เมื่อมองไม่ออกนั่นแหละครับถึงมาขอความเห็นจากสมาชิกรัฐสภาสมาชิกรัฐสภาเราก็จะมีทางออกมีความเห็นให้แต่ความจริงใจหลายท่านบอกว่าเวทีรัฐสภาเนี่ยรัฐบาลชุดนี้ให้ความจริงใจมากสําหรับรัฐสภาด้วยความเคารพท่านท่านครับผมเสนอเป็นประเด็นแรกเลยว่าถ้า ในยกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีและรัฐบาลชุดนี้นะครับมีความจริงใจต่อรัฐสภาเวทีรัฐสภาแล้วเนี่ยปัญหาจะไม่เกิดขึ้นลุกลามบานปลายมาจนถึงปัจจุบันนี้มันก็เลยเป็นที่มาของคำว่าวันนี้จะเป็นปลาหี่ไหมพวกเราเป็นสมาชิกรัฐสภาเนี่ยเราโกรธไหมครับท่านประธานครับเหมือนโกรธนะครับแต่ผมบอกว่าผมไม่โกรธครับเพราะ ี่น้องประชาชนเขามองอย่างนั้นไม่ได้ผิดจากความเป็นจริงจากข้อที่จริงที่เกิดขึ้นเลยเพราะฝ่ายนิติบัญญัติเรานะครับเรามีข้อเสนอมากมายไม่ว่าจะเป็นยติไม่ว่าจะเป็นกระทู้อภิปรายทั่วไปแบบไม่ไว้วางใจอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติมีข้อเสนอไปหมดแต่รัฐบาลไม่เคยนําไปสู่ปฏิบัติเสนอยติด้วยปราจาว่าให้รัฐบาลนําข้อคิดเห็นของสมาชิกไปสู่การปฏิบัติ เกี่ยวกับผู้ชมุมนุมมีม,มติไม่รับไม่ส่งรัฐบาลเป็นไปได้ไงท่านประธา,า,านครับนี่ส่วนหนึ่งของพวกเราทํากันเองนะส่วนที่สองส่งไปแล้วไม่มีการปฏิบัติใดๆพอไม่มีการปฏิบัติใดๆเนี่ยการถ่วงดุลอํานาจสามอำนาจอธิปไตยเราเนี่ยเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบอกว่าคุณต้องทําเลยตุลาการบริหารและนิติบัญญัติ การดุลอำนาจมันสูญเสียไปหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสนี้แหละครับที่เราจะมาช่วยกันฟื้นวิวกฤตสถากับรัฐสภาเราด้วยหวังว่าข้อเสนอวันนี้นะครับจะทําให้ทางคณะมนตรีได้นําไปนําสู่การปฏิบัติท่านประธานครับเมื่อมองถึงปัญหาสําคัญการบริหารราชการแผ่นดินแล้วเนี่ยต้องกลับเรียนท่านประธานด้วยความเคารพครับต้องมองที่สาเหตุปัญหาหลายท่าน ได้เสนอสาเหตุของปัญหาผมสรุปรอบยอดครับ1สาเหตุปัญหาที่เป็นมูลเหตุและสองสาเหตุของปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันมูลเหตุของมหารากเง่าของปัญหาที่แท้จริงเนี่ยเกิดจากการเข้าสู่อำนาจของท่านตั้งแต่สมัยเป็นคสชต้องการสืบทอดอำนาจไปจัดทำรัฐมนูญมารองรับการสืบทอดอำนาจนั้นคือมูลเหตุของปัญหา สำคัญครับเมื่อเข้าสู่อำนาจแล้วเนี่ยการบริหารอำนาจคือการบริหารและการแผ่นดินเนี่ยหกปีที่ผ่านมาตอบได้เลยครับถ้าท่านบริหารดีนะ่ะไม่มีใครไปเรียกร้องไม่มีใครมาประท้วงแม้ที่มาของท่านจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่แต่ผลการบริหารของท่านนะ่ะล้มเหลวทั้งหมดครับเศรษฐกิจการเมืองมิติเชิงสังคม แตกแยกเหลื่อมล้ำสุดท้ายวิกฤติศรัทธาครับมาตัดกันเป็นศูนย์มันระเบิดขึ้นมาแล้วอันนี้คือความสามารถในการบริหารงานของท่านโดยเฉพาะครับปัญหาครั้งนี้เนี่ยเติมเต็มเลยครับเป็นการบริหารภาวะวิกฤตท่านบอกการชุมนุมเป็นภาวะวิกฤตแต่ท่านบริหารภาวะวิกฤตไม่เป็นบริหารล้มเหลวมากแทนที่จะระง,งับยับยั้งได้นะครับ ท่านกลับไปใช้วิธีการที่เสมือนไปเติมเต็มและขยายปัญหาให้มันกว้างมากขึ้นเขาชุมนุมด้วยความสงบชุมนุมสันติวิธีปราศจากอาวุธใช้สิทธิธรรมนูญมาตรา44ทุกอย่างเพื่อนสมาชิกพูดไปแล้วครับมีคำมิจฉยสารมลรองรับถ้าเทียบเคียงจากเมื่อปี2556นะครับที่มีคำมิจฉยสารรมนูล สงบมากกว่านั้นเยอะเลยครับแต่ท่านกลับเลือกใช้การประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงท่านประธานครับฉุกเฉินธรรมดาไม่ว่าเลครับเพราะประกาศใช้อยู่แล้วต่ออายุยืดอายุมาถึงปัจจุบันในการเอาไปควบคุมโรคโควิดแต่ท่านประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงไปอาศัยมาตรสิบเ ร้ายแรงต้องมีการประทุษร้ายต้องมีการก,รก่อการร้ายท่านประธานแล้วก็มีเหตุการณ์ที่มันจะลุกลามบานปลายเช่นสองฝ่ายประจันหน้ากันถามว่ามีไหมไหมครับตอนตีสี่วันที่สิบห้าผู้ชุมนุมหลับกันหมดแล้วการชุมนุมประกาศสลายตัวแล้วเหลือแต่คนไม่มีที่อยู่ที่กินอยู่ต่างจังหวัดต,ต้องนอนตรงนั้นท่านใช้ประกาศสถานการฉุกเฉินและที่จําเป็นต้องลับเรียนท่านประธานครับ เรื่องนี้ผมลงรายละเอียดไม่ได้เรื่องของการประกาศสารอันขุ่เฉยเนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมายไม่ชอบด้วยบทบัญญัติกฎหมายสารรับฟ้องไปแล้วครับผมไม่ลงรายละเอียดเพราะว่าเรื่องนี้อยู่ในสารแต่กลับยนท่านประธานว่าสารจะนัดไต่สวนมูลฟ้องวันที่21ธัท่านว่าครับผมเองเป็นโจทย์ที่หนึ่งฟ้องท่านนายกน้ำศรีออกประกาศฉุกเฉนเินว่าเรื่องไม่ชอบด้วยกฎหมายวันที่28ศสาลนัดไปฟัง คำสั่งว่าจะคุ้มครองฉุกเฉินชั่วคราวหรือไม่เราฟ้องไต่สวนฉุกเฉินครับมันที่18ท่านจะสั่งหรือไม่สั่งก็แล้วแต่นะครับจะสั่งว่าอย่างไรก็ได้เพราะไต่สวนไปแล้วเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นการขยายวงกว้างเข้าไปนั่นคืออะไรครับนั่นคือความอ่อนด้อยในการบริหารการแผ่นดินของท่านเองท่านบริหารไม่เป็นไนีครับ ประกาศเพื่ออะไรครับประกาศตามข้อสเสบียเพื่อต้องการออกข้อกําหนดที่จะไปสลายการ,รชุมนุมห้ามการ,รชุมนุมและท่านก็สลายจริงๆเ <c oughs> พื่อนสมาชิกพูดไปแล้วโดยเฉพาะการสลายที่แยกปทุมวันเมื่อวันที่16ครับจริงๆผมอยากไม่อยากทําอะไรทั้งนั้นครับแต่เห็นภาพการสลายชุมนุมวันที่16นั่นแหละคือตัวที่บอกทนไม่ได้จะต้องทําอะไรแล้วเพื่อบอกกับคนที่ต้องขอ อนุญาตธรรมทานว่าใช้อํานาจเกินขอบเขตกฎหมายกําหนดจะใช้ไปเรียกว่าลุกอานาจก็ได้นะลุกแก่อํานาจก็ได้ก็จําเป็นครับต้องอาศัยอํานาจทางศาลมาช่วยเพราะตอนนั้นยังมีมิแววว่าเราจะเปิดวิสามันได้จริงๆต้องเลือกวิสามันทางรัฐสภาเป็นระดับแรกครับเพราะเราเป็นสมาชิกรัฐสภาแต่ขณะนั้นยังไม่เกิดขึ้นเมื่อวันที่16ต้องตัดสินใจอย่างนั้นธรรมทานที่ารพครับสิ่งที่ผู้ชุมนุมเรียกร้องเนี่ยเขาไม่ได้เพิ่งมาเรียกร้อง เขาเริ่มมาก่อนโควิดครับเป็นแฟลชม็อบยื่นข้อเรียกร้องสข้อง่ายๆหย,ยุดคุกคามประชาชนแก้ร่ำหนุนแล้วก็ลาออกยุบสภาเอ่ยยุบสภาแล้วก็เลือกตั้งกันใหม่หลังโควิดก็ยังคงเดิมแต่เมื่อไม่ได้รับการตอบสนองแล้วเนี่ยข้อเรียกร้องมันก็ขยายความไปเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันเจข้อเรียกร้องในยติผมไม่ลงรายละเอียดแต่แน่นอนครับครอบคลุมทั้งหมด ท่านประธานที่เคารพครับสิ่งที่ผมกราบเยนทบประธานไปว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ยปฏิเสธเรื่องรัฐสภาเราเนี่ยมันก็เลยเกิดปัญหาทีนี้มาดูทางออกครับท่านประธานครับทางออกที่พวกเราเสนอมาทั้งหมดมันมีอะไรเป็นอย่างไรเรื่องแรกสุดครับทางออกที่เขาเรียกร้องต้องแก้ปัญหาปัจจุบันก่อนครับ มีการยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงเมื่อวันที่22เวลา12นาฬิกาเพราะฉะนั้นหลังจากวันนั้นเป็นต้นมาเนี่ยครับสิ่งที่จําเป็นก็ต้องเรียกร้องไปยังรัฐบาลว่าให้ใช้กฎหมายปกติในการที่จะดูแลผู้ชุมนุมให้เป็นไปตามกฎหมายบัญญัติเคารพสิทธิตามรัฐธรรมนูญอย่าให้เกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเพราะยังมีการชุมนุมกันอยู่การจับกลุ่มคุมขัง,งต่างๆต้องเป็นไปตามกฎหมายปกติที่ให้อํานาจไว้ พรบชุมนุมสาธารณะนะครับถ้ามันจะเกินเหตุเกินเลยคุณต้องอาศัยอำนาจศาลคุณจะก้าวข้ามกระโดดมาจากไม่ใช่อำนาจศาลนำป,ประกาศสันการ์ฉุกเฉินไล่แรงล้วไปจับเขานั่นข้อแรกสุดครับในข้อแรกนี้ความผิดที่เกิดขึ้นจากการประกาศใช้พรกฉุกเฉินประกาศสันการ์ฉุกเฉินไล่แรงออกข้อกาําหนดตามมาตรา9มาตรา11มาที่เป็นความผิดนะครับมีทั้งหมดอยู่46รายเนี่ยต้องได้รับการปล่อยตัวทันทีนะครับ ผมเรียกร้องผ่านท่านประธานไปเลยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสตชองค์กออรอายการครับถ้าคดีอยู่ที่ท่านท่านต้องรีบทําดําเนินการปล่อยตัวทันทีและที่อยู่ในขั้นตอนที่จะสั่งฟ้องต้องทําคําสั่งไม่ฟ้องเพราะอะไรครับเพราะว่าบรรดากฎหมายที่ยกเลิกไปแล้วเนี่ยประกาศยกเลิกไปแล้วข้อกําหนดยกเลิกไปแล้วท่านจะไปเอาความผิดตามกฎหมายใดโทษก็ยกเลิกไปแล้ว มีคำวิจฉัยศาลและคำวิจฉัยของศาลท่านประธานครับการใช้อำนาจตามคำสั่งคอชชที่3ทับ2558มีการไปร้องพอยกเลิกคำสั่งนี้ปุ๊บนะครับคนที่โดนโทษตามคำสั่ง3ทับ2558ข้อ12คือห้ามชุมนุมสาธารณนะถูกปล่อยตัวหมดครับท่านประธานครับเพาราะศาลถือว่า การออกคําสั่งยกเลิกเป็นการออกบทบัญญัติของกฎหมายใหม่ที่ไปยกเลิกการกระทําความผิดประมวลกฎหมายอาญามาตราสองวักสองนันมดนครับเขียนไว้ชัดเจนต้องไปยกเลิกตามนั้นฝากฝ่ายที่เกี่ยวข้องต้องทำครับการสลายการชุมนุมมีสมาชิกท่านหนึ่งที่เป็นแพทย์นะครับในแพทย์เอกบพบได้พูดเรื่องนี้ไปชัดเจนจะต้องมีการสอบข้อเท็จจริงว่ามีการ ใช้มาตรการที่เกินกว่าเหตุหรือไม่แม้ท่านจะอ้างข้อกําหนดที่ออกตามมาตรา11นะครับให้กระทําได้เจ็ดข้อข้อที่เจ็ดท่านไม่อ่านเลยนะครับทั้งนี้ต้องไม่กระทําที่เกินกว่าเหตุไปสอบให้ได้ว่าเกินกว่าเหตุหรือไม่เพื่อคุ้มครองผู้ชมุมนุมการทําหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติเราจะได้เป็นการทวงดูลการใช้อำน,นาจของฝ่ายบริหารได้ท่านประธานที่กรารบ ข้อเสนอของเพื่อนสมาชิกเรื่องต่อไปแล้วเป็นข้อเสนอที่ผมเองเห็นว่าก็เป็นทางออกหนึ่งโดยเฉพาะท่านสมาชิกทางวุฒิสภาเสนอมาการตั้งคณะทำงานหรือคณะกรรมการขึ้นมาดูแล้วไปดูว่าจะทำประชามติแน่นอนครับต้องรอกฎหมายประชามติแต่ที่เพื่อนสมาชิกท่านหนึ่งเสนอบอกว่าไปถามประชามติเลยไหมว่าชุมนุม สาธารนณะชุมนุมขนาดนี้เนี่ยเห็นด้วยไม่เห็นด้วยผมกลับเรียนธรรมธานด้วยความเคารพครับรัฐมนูญมาตารา166ก็เขียนไว้ชัดเจนครับการทําประชามติต้องไม่ขัดกับรัฐธรรมนูญการชุมนุมเป็นสิทธิ์นะครับมาตา14ก็คุ้มครองเขาโดยสมุดปราศจากอาวุธท่านจะไปทำประชามติได้ยังไงเพราะฉะนั้นประเด็นเหล่านี้ต้องดูให้รอบคอบและเรียบร้อยนะครับ ท่านประธานที่เคารพครับสิ่งที่หลายคนพูดไปแล้วก็มีคําตอบชัดเจนก็ถือเป็นสัญญาที่ทางฝ่ายบริหารนายกรัมตรีและคำสั่ให้กับสภาแห่งนี้คือการแก้รัฐนูนผมไม่ลงรายละเอียดครับเพราะว่าท่านบอกว่าท่านจะรับไปแก้รัฐธรนูญตามที่มีการเรียกร้องแต่ผมไม่แน่ใจครับหกร่างที่ยื่นไปเนี่ยท่านจะรับกี่ร่างแต่ดูแนวโน้มแล้วดูเสมือนดีครับสองห้าหกดูเหมือนว่าจะรับ อาจจะรับ272นั่นคือเรื่องของการเลือกนายกรัมนตีในรัฐสภาอาจจะรับมาตราเกี่ยวกับการเลือกตั้งนะครับหรือการปฏิรูป270หรือ271 279อาจจะไม่รับอันนี้ไม่ว่ากันนะครับก็ไปพิจารณารัฐสภาเรายินดีครับว่าเราจะช่วยกันแก้ปัญหาตรงนี้ขอเพียงแต่มีความจริงใจ แต่ฝากประเด็นหนึ่งที่สําคัญครับร่างของไอรอของภาคประชาชนหนึ่งแสนชื่อนี่จะทํำยังไงผมฟังท่านประธานวิปรัฐบาลพูดบอกว่าจะเสร็จวันที่11พฤศจิกายนหลังนั้นได้ไหมถ้าเพียงแต่รอหนึ่งสัปดาห์แล้วทุกอย่างมันช่วยแก้ปัญหาได้ผมก็คิดว่าคุ้มค่ากับการรอนะครับที่จะมาพิจารณาร่วมกันเพราะว่าถ้าเกิดเราพิจารณาร่างที่มีอยู่นะครับ แล้วเกิดไม่รับขึ้นมาเนี่ยเพราะร่างใครรอนี่เขียน9หลักการ11หลักการถ้าไม่รับมาเนี่ยร่างนั่นเสนอไม่ได้นะครับมันจะเสนอใหม่ไม่ได้อันนี้เป็นข้อพิจารณากับฝากท่านประธานด้วยความเคารพครับท่านประธานครับข้อเรียกร้องอันสุดท้ายคือต้นเหตุปัญหาศูนย์รวมของปัญหาคือตัวท่านนายกรัฐมนตรีทุกท่านบอกว่าท่านนายกรัฐมนตรีครับเห็นแก่ประเทศชาติบ้านเมืองเถอะ ท่านทำมาเยอะแล้วเราก็ขอบคุณที่ท่านทำมาส่วนหนึ่งก็สงบเราก็ไม่ว่าอะไรกันแต่ขันนี้นี้บ้านเมืองมันไปไม่ได้มีทางเดียวที่เป็นทางเลือกที่ดีสุดก็คือลาออกลาออกจากตําแหน่งนายกรัฐมนตรีแม้จะใช้ลำหนุนฉบับเดิมในการที่จะเข้าสู่กระบวนการการเลือกนายกรัฐมนตรีในรัฐสภาก็เป็นไปตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ แม้จะใช้272วัก2นะครับเลือกในบัญชีไม่ได้ขณะนี้ในบัญชีรายชื่อมีอยู่พรรคเพื่อไทย3ท่านประชาธิปัตย์1ท่านภูมิใจไทย1ท่านที่จะเป็นผู้ที่จะถูกเลือกสมควรถูกเลือกตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตรา272วัคแรกแต่เมื่อเลือกไม่ได้เราก็ยินดีครับ2ใน3ผมคิดว่าฝ่ายค้านเราเองก็สนับสนุน จะไปเสียงให้500เสียงเนี่ยเพื่อเปิดช่องว่าเอาบเอาผู้ที่สมควรเป็นนายกรัฐมนตรีที่ไม่ใช่อยู่ในบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองก็ได้บุคคลที่ไม่มีรายชื่อเนี่ยไม่ได้หมายถึงคนนอกสภานะครับคนในสภานี้ก็ได้ครับเป็นผู้แทนรัษฎรในสภานี้ก็ได้ผมว่าเป็นทางออกหนึ่งนะครับที่จะทำให้เกิดการแก้ปัญหาเพราะว่าเมื่อมีการเลือกนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ย ภาพเก่าภาพเดิมเนี่ยมันน่าจะหลุดออกไปเพราะนายกท่านใหม่ต้องไปแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีชุดใหม่คณะรัฐมนตรีชุดใหม่ต้องไปทํานโยบายบริหารราชการแผ่นดินมาแถลงต่อรัฐสภาใหม่เรามาเริ่มต้นใหม่ได้ครับหลายท่านเรียกร้องว่าภายใต้การมีข้อพันธสัญญาในสภาหแห่งนี้จะต้องแก้ไขรัฐมนุนให้เสร็จ เมื่อเสร็จแล้วก็ยุบสภาคืนอำนาจให้กับพี่น้องประชาชนไปเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ผมว่าอย่างนี้คือทางออกของประเทศครับทางออกของประเทศและที่สําคัญท่านประธานครับปัญหาที่เกิดขึ้นไม่อยากให้ทุกฝ่ายมองไปอีกฝ่ายนี้ว่าเป็นปัญหาทุกฝ่ายทุกคนต้องบอกว่านี่คือปัญหาของประเทศเรามาร่วมกันหลายท่านเสนอสันติวิธีผมเห็นด้วยอย่างยิ่งครับเป็นสันติวิธี ใช้รัฐสภาใช้การมีส่วนร่วมอย่ามองข้อเรียกร้องของลูกหลานเยาวชนว่าเป็นคนที่ถูกใช้ทำงานเพื่อการเมืองอย่ามองข้อเรียกร้องเหล่านี้ว่าเป็นปัญหาทางการเมืองเพื่อแย่งชิงอำนาจสู่การเมืองการชุมนุมเรียกร้องครั้งนี้ไม่เหมือนเดิมครับเมื่อก่อนเสื้อเหลืองแสดงเนี่ยมีฐานการเมืองเพื่อแย่งอำนาจทางการเมืองกันแต่ขณะนี้เขาแย่งอำนาจ เพื่อกลับมาเป็นอนาคตของเขาครับอนาคตของประเทศชาติโดยไม่มีการเมืองแอบแฝงทคาถานที่เคารพครับสุดท้ายครับความจริงใจของรัฐบาลของท่านนายกรัฐธมนรีท่านเองที่จะไม่เติมเชื้อไฟเข้าไปในปัญหาหยุดยั้งปัญหาที่ผมนำเรียนไปกระบวนการการก่อกลุ่มมวลชนที่มีความเห็นต่อต้านกันมาแสดงพลังกัน ล้วนแต่เป็นการเติมเชื้อไฟเข้าสู่กองฟืนเติมฟืนเข้าสู่กองไฟลาดน้ำมันลงไปท่านประธานครับผมเนี่ยหดหูใจมากพ่อเป็นผู้ใหญ่บ้านต้องแต่งเสื้อเหลืองไปร้องเพลงชาติขณะที่ลูกไปชุมนุมสร้างความแตกแยกในสังคมระดับพื้นฐานฐานรากของสังคมระดับครอบครัวอย่าง ร้าวฉานอย่างแน่นหนาสาหัสท่านประธานครับภาพอย่างนี้อย่าให้เกิดขึ้นในเมืองไทยเราเรารักชาติเรารักสถาบันเราเทิดทูนสถาบันเราต้องยกสถาบันขึ้นเหนือกล้าเหนือกระหม่อมการปฏิรูปสถาบันอาจจะเป็นการไปรูปเอาเหลือบริ้นยุงที่แอบอินเกาะกินสถาบันออกมาให้หมดผมว่าสถาบันจะมีความสง่างามคนที่ชอบดึงฟ้าต่ำนั่แหละครับนั่นคือเป้าหมายการปฏิรูปสถาบันกลับขอบคุณท่านประธานครับ